มื้อนี้จอยก็สิมารีวิวขุดจุจีขี้งัวขี้ควายมาเฮ็ดแนวกินให้ทุกคนเบิ่งคือเก่าเด้อ เพราะว่าหลายหลายคนก็บอกจอยว่าเฮ็ดแนวกินแบบขัวจุจีให้เบิ่งแหน่ จุจีที่เอามาจากขี้งัวขี้ควาย พวกเจ้าเฮ็ดแนวใดกินอยู่บ้านจอย ว่าจอยเฮ็ดหยังกินแหน่ มื้อนี้จอยก็สิมาถ่ายรีวิวให้ทุกคนเบิ่งเลยว่าการขัวจุจีแบบสไตล์ของจอยเอง หรือว่าอยู่บ้านของจอยว่าเขาเฮ็ดจั่งใดกันกินแหน่ขัวจุจี มื้อนี้ก็ถ้าไปเบิ่งคลิปเต็มรับชมคลิปยาวนำกันเลยเด้อทุกคน เป็นจั่งใดก็ถ้าไปเบิ่งคลิปเต็มนำกันเลยเด้อ ว่าแล้วก็ไปเบิ่งนำกันเลย สบายดีทุกคน มื้อนี้จอยก็สิมารีวิวขัวจุจีขี้งัวขี้ควายให้ทุกคนเบิ่งเด้อว่าสไตล์ของจอยจอยขัวจั่งใด อย่างแรกเลยจอยก็เอาจุจีที่จอยขุดมาขังไว้หนึ่งมื้อหนึ่งคืนแล้วให้มันขี้ออกจากขี้งัวขี้ควายหมดแล้วใส่แกบไว้แล้วก็มาใส่สาถอกใส่สาแล้วก็เหมือนเครื่องเอาออกสะอันแกบหมดแล้วก็ต่อมาด้วยการล้างน้ำเลยทุกคน จุจีที่จอยขุดมาก็แบบนี้เลยเด้อ อันนี้ก่อนเฮ็ดแนวกินเราก็ต้องเอามาถอกล้างน้ำขังไว้ก่อนอย่างแรกขังไว้หนึ่งมื้อหนึ่งคืนให้มันขี้ออกก่อนที่มันกินขี้งัวขี้ควายมาเด้ <laughs> หลังจากล้างน้ำมาแล้วแล้วต่อมาจอยก็ต้องมาหาเครื่องปรุงทุกคน เครื่องปรุงจอยก็สิมาหาอย่างแรกเลยก็มันใบมะขี้หูดใบมะกรูดนั่นแหละ แต่ก็มาหาปิดเอาใบมะขี้หูดก่อน แล้วต่อมาก็ด้วยการดังไฟเกียมสิขัวแล้วได้เกียมเสร็จแนวกินแล้ว ดังไฟก็คือเตาไฟบ้านเฮาส่วนหลายเขาจะดังจังซี่เลยเด้อทุกคนดังกับเขียงก็สิแบบนี้ อันนี้คือการดังไฟของจอยก็สิง่ายๆแบบนี้เลยถ้าเฮาสร้างดัง <laughs> แล้วต่อมาก็เกียมเฮ็ดเครื่องปรุง เครื่องปรุงก็สิเอามะเผ็ดใส่แล้วก็สิเอาเกลือใส่แป้งนัวใส่แบบนี้แล้วก็พอเลยทุกคนแล้วก็ตำเครื่องปรุงก็สิมีแค่นี้แหละ หลังจากตำแหลกๆก็แล้วก็ต่อมาด้วยการเอาหม้อลงมาแล้วก็เอาจุจีใส่ในหม้อเข้าไปแบบนี้เลยทุกคน แล้วต่อมาก็เอาเครื่องปรุงที่เราตำมาใส่เข้าไปแล้วก็คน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 หน่อยนึง คนหน่อยนึงแล้วก็เตรียมเอาน้ำใส่น้ำเวลาเราจะคั่วเพราะว่าบ่ให้มันไหม้หม้อบ่ให้หม้อมันดำเกินไป แล้วก็เอาใส่เกียมใส่เตาไฟแล้วก็คั่วเลยทุกคนบัดนี้เกียมลงมือคั่วก็ดังไฟใส่แหน่แล้วก็เอาอันบ่วงคนแหน่เพื่อบ่ให้มันไหม้หม้อหลังจากนี้เราก็ฝาหม้อปกไว้หน่อยนึงฝาหม้อปกไว้หน่อยนึงแล้วก็โดนไปสักพักหนึ่งแล้วก็มาปืดแล้วก็พยายามคนเอาทุกคน เพื่อแบบว่าบ่ให้มันไปไหม้ให้มันแห้งแล้วเบิ่งไปสักพักหนึ่งน้ำมันก็เริ่มจะแห้งแล้วจุจีก็น่าจะสุกแล้วเพราะว่าน้ำมันแห้งแล้วแบบนี้ หลังจากจุจีมันสุกแล้วต่อมาด้วยการคนหน่อยหนึ่งแล้วก็เอาใบมะขี้หูดใส่ทุกคนใบมะขี้หูดใส่แล้วก็เอาฝาหม้อปิดไว้ให้มันอบกรอบให้มันแห้งให้มันกรอบ <laughs> แล้วก็มะเผ็ดใส่เข้าไป เอามะเผ็ดแห้งใส่นำเด้มะเผ็ดแห้งใส่เป็นหน่วยเลยเพื่อเอาสิกลับ คันผู้ใดมัก เอามะเผ็ดใส่เข้าไปแล้วก็ปกๆหน่อยนึงแล้วพัด มาคนอีกทุกคนคนอีกเทื่อนึงคนตลอดเลยเด้เพื่อบ่ให้มันติดหม้อแล้วก็ต่อมามันก็คือกรอบแล้วกรอบแล้วก็เอาน้ำมันใส่บัดนี้น้ำมันใส่อันนี้คือคือสักขั้นตอนสุดท้ายแล้วสำหรับจอยเฮ็ดแนวกินก็คือแบบนี้เลยทุกคนแล้วก็พยายามคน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 เบิ่งหม้อจนดำหมดแล้วมันจุจีมันก็คือกรอบแล้วเพราะว่าเราก็เอาอิหยังใส่ก็พอแล้วบัดนี้เราก็เกียมจะปรุงแล้วบัดนี้ หลังจากปรุงมาแล้วก็ตักใส่ถ้วยเกียมสิกินข้าวเช้าเลยเพราะว่าอันนี้เราเฮ็ดแนวกินกินตอนเช้าเด้ทุกคนบ่แม่นตอนสวยเด้อ ใส่ถ้วยก็ใส่ถ้วยจะเออใส่จานก่อนใส่จานแล้วก็ใส่ถ้วยน้อยอีกเพราะว่ามันบ่หมดได้ใส่อันเดียวเฮาสิแบ่งกินมื้อสวยแน่ <laughs> หลังจากนี้ก็คือได้มาแบบนี้ทุกคนก็เตรียมกินเลยแบบนี้กินก็สิมีซุปผักแน่แล้วก็คั่วจุจีนะจอยกับแม่ก็กินนำกันสองคนกินแล้วก็ไปเฮ็ดเวียก คือแบบนี้เลยเด้อทุกคนสำหรับการเฮ็ดแนวกินของเฮาก็บ่ได้ยากอิหยังหลาย แซ่บบ่แซ่บทุกคนเบิ่งเอาก็น่าจะรู้เพราะว่าปกติเฮากินข้าวเฮาก็บ่ได้ค้างว่าเอ้ยแซ่บเด้เอ้ยแซ่บเด้แบบนี้เฮาบ่เว้าเด้อ <laughs> เพราะว่ากินปกติเด้ เพราะว่าแซ่บบ่แซ่บคันว่าบ่แซ่บเฮาก็ตื่มเกลือตื่มแป้งนัวใส่เพราะว่าอันนี้ก็คือแซ่บแล้ว แล้วมากินข้าวนำกันเด้อทุกคนผู้ใดอยากกินก็มากินนำกันได้เฮ็ดแนวกินง่ายๆแบบนี้เลยสำหรับผู้ใดอยากเฮ็ดตามก็สามารถไปเฮ็ดตามได้เบิ่งจากคลิปนี้แล้วก็ไปเฮ็ดนำตามจอยได้ว่าเฮ็ดแนวนี้มันสิแซ่บบ่หรือว่าบ่แซ่บบ่ก็ขึ้นกับคนเฮานี่แหละขึ้นกับเฮามักบ่เฮาบ่มักบ่คันเฮามักมันก็สิแซ่บคันเฮาบ่มักเฮาก็สิว่าบ่แซ่บ อันนี้แหละสำหรับการเฮ็ดแนวกินของจอยก็บ่ได้ยากอิหยังหลายดอก เฮ็ดแบบบ้านๆกินแบบบ้านๆแซ่บบ่แซ่บมันก็แซ่บคือเก่า <laughs> และท้ายนี้จอยก็มีรถซิ่งงามๆรถซิ่งดีๆราคาดีๆมาแนะนำเลยเด้อทุกคนสำหรับผู้ใดที่สนใจอยากได้รถซิ่งแบบไปใส่ในเขตนอกบ้านนอกเขตบ้านนาแนวเฮาขึ้นภูลงห้วยอิหยังแบบนี้ไปใส่มาใส่มันก็ลำบากเอาใส่รถซิ่งนี่ไปต่างข้าวต่างน้ำต่างรั้วต่างฟืนมันก็สิสะดวกสบายในช่วงหน้าฝนหรือว่าหน้า แล้งหน้าหนาวอิหยังก็ได้หมดเลยเด้อทุกคนสำหรับอาหารของเพิ่นมันจะตั้งอยู่บ้านแสงขลกเมืองหลวงพระบางแขวงหลวงพระบางตั้งอยู่ทางไปตัดกวางสีเด้อทุกคนสำหรับผู้ใดที่สนใจอยากได้รุ่นใดอยากได้แนวใดก็สามารถทักหาเพิ่นได้เลยมันมีครบรุ่นครบแบบเลยสำหรับผู้ใดที่สนใจอยากได้ก็สามารถทักแชทหาเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า แปด สอง ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง สองมาได้เลยเด้อทุกคนเพราะว่ารถซิ่งเพิ่นจะมีครบรุ่นครบไซส์ครบแบบสำหรับผู้ใดที่สนใจอยากได้รุ่นใดก็สามารถทักแชทหาเพิ่นได้เลยมันมีครบทุกชนิดเลยเด้อทุกคนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อว่าแล้วก็ไปบ๊ายบาย